สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านของอาหน่อยแน่นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ วันนี้กลับมาพบกันในการทำคลิปดวงความรักประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สถานะความรักของคนที่มีคู่ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ มังกรเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ความรักของชาวมังกรในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ อาจารย์จะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เรื่องราวอาจจะมีการสลับตัวตนกันได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เอ่อ สำหรับตรงนี้เนี่ยเป็นดวงรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว แต่ถ้าเกิดใครอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะ แอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ N H O I N A นะคะ หน่อยแน่นะคะ รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปนะคะ พลังงานใบแรกระหว่างคุณกับเขานะคะ comparison อื้อหือ เหมือนไพ่บอกว่าคุณกับเขาเนี่ย มันอาจจะมีความแตกต่างอะไรมากมายหลายอย่างเลยนะคะ บางคู่อ่ะเหมือนไม่ใช่แค่ขาวกับเทานะ มันขาวกับดำเลยก็ได้นะคะ มัน มันมีอะไรที่แตกต่างกันมากๆ จนคุณรู้สึกว่า untrue story นะคะ มันจะเป็นเรื่องจริงได้ไหมสำหรับความรักระหว่างเราสองคนนะคะ คุณรักเขามากแต่ในขณะเดียวกัน คุณก็สับสน คุณไม่รู้ว่าความรักครั้งนี้ มันจะเป็นได้ไปได้ไหมนะคะ อืม ยังไงดีนะคะ หรือคุณกำลังเหมือนกับ รู้สึกว่า ถ้าเกิดในเรื่องของหัวใจแล้วว่าคุณรักเขาแต่ในเรื่องของสมองแล้วมันอาจจะมีอะไรที่คุณรู้สึกว่า มันอาจจะยังไม่เหมาะสมที่คุณจะลงเอยกับเขาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อ acceptance เหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่คุณต้องการพิสูจน์ใจ พิสูจน์ความรักของเขาก็ได้นะคะ ว่าเขาจะรักคุณจริงไหม เขาจะยอมเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง หรือตัวเขาเองเพื่อคุณบ้างไหมนะคะ หรืออาจจะเป็นฝั่งคุณที่ต้องยอมเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเพื่อเขาหรือเปล่านะคะ ความรักครั้งนี้มันถึงจะแบบเข้ากันได้ แล้วก็ไปกันได้นะคะ หรืออาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อ ฐานะความเป็นอยู่ที่มันแตกต่างกันมากๆนะคะ อาจจะเรารวยมาก เขาอาจจะจนมากนะคะ แล้วอาจจะเหมือนกับ อืม ฝั่งของคนที่รวยกว่าอาจจะไม่ยอมรับนะคะ ฝั่งของคนที่จนกว่าหรือเปล่า หรือมันแตกต่างกันเรื่องของศาสนาภาษาวัฒนธรรมอะไรบางอย่าง ทำให้เกิดการเปรียบเทียบไม่ยอมรับกันนะคะ อืม Triggers นะคะ เอ่อ มันเหมือนกับว่ามันจะต้องมีลูกเล่น <laughs> มันจะต้องมีเทคนิค มันจะต้องมีแผนการอะไรบางอย่างนะคะ ที่จะทำให้คุณกับคนรักเนี่ยสามารถที่จะผ่านบทพิสูจน์ความรักครั้งนี้ไปด้วยกันให้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวจากไพ่ทาโร่กันดีกว่าว่าจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะคะ ชาวมังกร มีไพ่ของ Tower มันอาจจะมีปัญหาอะไรที่มัน หนักๆเข้ามาก็ได้นะคะ เริ่มต้นด้วยไพ่แรงมากเลยนะคะ ชาวมังกร แมวจะมาทำไม <laughs> แมวมาแย่งซีนอีกแล้ว โอ้ยตายแล้ว หน้าก็ดำนะคะ ลืมทาครีมกันแดด หน้าดำหมดแล้ว <laughs> แดดแรง มีไพ่ของสี่ถ้วยค่ะ เดี๋ยวเอาเฟลลี่เอาก่อน เฟลลี่ อ่ะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ มือ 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 เอาหน้าอย่างเดียวเลย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเอาน้องออกก่อนนะคะ ค่ะ มาต่อกันนะคะ อุ้มเจ้าเฟลลี่ไปแล้ว มีไพ่ของสามถ้วยค่ะ Tower สี่ถ้วยแล้วก็สามถ้วยนะคะ มีไพ่ของ High Priestess ค่ะ เก้าไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของสี่เหรียญนะคะ หนึ่งดาบค่ะ Lovers ค่ะ Hangman แล้วก็ The Emperor นะคะ เอ่อ เรื่องราวความรักของชาวมังกรนะคะ มีชาว เอ่อ ชาวเมษนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ปัญหาเริ่มต้นมามันขึ้นเป็น Tower เลย เดี๋ยวอาจารย์ขอขยายนะคะว่าเจ้า Tower ตรงนี้มันคืออะไร โอ้โห ขยาย Tower ได้สองเหรียญ <laughs> ยังไง เดี๋ยวขอดูต่ออีกสองใบนะคะ The Star ค่ะ โอ้ The Moon ค่ะ พลังงานของชาวมังกรนะคะ Tower ที่ขึ้นมามันคือปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างนะคะ ที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้สำหรับความรักครั้งนี้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะรักเขามาก แต่คุณสองคนเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างอะไรมากมายเหลือเกินนะคะ เอ่อ มันมีความเศร้า มีความรู้สึกแย่ๆอะไรบางอย่างแฝงอยู่ก็ได้นะ อืม เหมือนกับมันเป็นความรักที่มันมีอุปสรรคอะไรบางอย่าง หรือมีคนที่คอยขัดขวางคุณอยู่นะคะ สำหรับชาวมังกรตรงนี้ หรือเป็นความรักที่เคยรักมากเราได้วนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งนี้เหมือนตั้งความหวังว่าจะไปด้วยกันต่อให้ได้ แต่ก็ยังมีอุปสรรคอะไรบางอย่างที่เข้ามาขวางกั้นคุณอยู่ดีนะคะ อืม ทำไมอาจารย์รู้สึกเหมือนกับ ลึกๆอ่ะมันอาจจะเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ด้วยนะสำหรับชาวมังกรตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นความรักที่คุณอาจจะไม่กล้าเปิดเผย อืม หรือเป็นความรักที่ แอบคบแอบคุยกัน อืม หรือมันเป็นความรักที่ถูก ถูกใครที่พยายามที่จะ ทำให้คุณสองคนไปต่อกันไม่ได้หรือเปล่านะคะ หรือด้วยความแตกต่างด้วยอะไรหลายอย่างที่ที่มันอาจจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันต้องจบลงไปนะคะ อารมณ์แบบนี้หรือมันอาจจะเคยจบมาครั้งนึงแล้ว แล้วมันวนกลับมาแต่ว่าก็ยังแก้ไขปัญหากันไม่ได้หรือเปล่านะคะ แต่เหมือนกับในปีหกแปดนี้นะคะ มันมีความพยายามที่จะค่อยๆเอาใจใส่ใจ ดูแลความรู้สึกของกันและกันมากขึ้นนะคะ หรือเขาเคยสร้างปัญหาอะไรบางอย่างให้กับคุณหรือเปล่านะคะ อืม แล้วก็พยายามเข้ามาขอโทษขอโพย ขอคืนดีนะคะ พลังงานของชาวมังกรเอง อาจารย์ว่าคุณค่อนข้างที่จะ มันมีความเศร้าอะไรบางอย่างก็ไม่รู้นะ ในความรู้สึกของคุณนะคะ ทั้ง The Moon แล้วก็ทั้ง High Priestess ตรงเนี้ยนะคะ หรือในความรักครั้งนี้คุณต้อง อุทิศตัว คุณต้องเสียสละ คุณต้องทำเพื่อเขามากๆก็ได้นะคะ จนคุณรู้สึกว่ามันอาจจะเหนื่อย อาจจะรู้สึกว่ามันจะไปต่อกันได้จริงๆเหรอ หรือว่าเขาพยายามให้สัญญาคุณครั้งแล้วครั้งเล่า แต่มันก็เป็นคำสัญญาที่เขายังยังให้คุณรอคอย ยังทำให้ความรักครั้งนี้เป็นจริงไม่ได้ หรือเขาเป็นรักทางไกลนะคะ Emperor บอกว่าจะมารับคุณไปอยู่ด้วยก็ยังไม่ได้มารับคุณสักทีหนึ่งปล่อยให้คุณ ห้อยหัวต่องแต่งรอคอยมานานแล้วนะคะ อืม เหมือนกับให้ความหวังคุณจนคุณรู้สึกว่าขอความจริงได้ไหม ขอแบบ ระยะเวลาที่แน่นอนได้ไหม หนึ่งดาบ ขออะไรที่ทำให้คุณแบบมั่นใจกว่านี้ได้ไหมนะคะ ชาวมังกร แต่คุณก็ยังรักเขานะ เพราะว่ามันทั้งสามถ้วยทั้งสี่เหรียญนะคะ คุณก็ยังเหมือนกับ ต่อให้เขาให้คุณรอ คุณก็ยังรอเขาคนเดียว คุณก็ยังหวังเอาความรักครั้งนี้ ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีปัญหา มีอะไรที่ทำ ทำให้คุณรู้สึกเศร้า รู้สึกแย่ก็ตามนะคะ เอ่อ พลังงานของเขาในปีหกแปดนะ เหมือนกับเขาดูมั่นคงกับคุณมากขึ้นนะคะ เขาดูเหมือนกับจะตั้งเป้าหมายกับคุณ หรือจะพยายามรักษาสัญญา คำมั่นสัญญาที่มีให้ไว้กับคุณให้ได้นะ แต่เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ ว่าจะยังไงนะคะ เขาจะแก้ปัญหาได้ไหม โอ้ย เดี๋ยว อ่ะ สองใบเดี๋ยวเอาใหม่นะคะ มีไพ่ของเจ็ดดาบค่ะ สี่ดาบนะคะ มีไพ่ของแปดถ้วยค่ะ The Fool ค่ะ สองดาบ โอ้ ทำไมความรักของชาวมังกรอ่าน อ่านยากจังเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ เอ่อ เจ็ดดาบ สี่ดาบนะคะ เหมือนคุณเริ่ม เริ่มท้อนะกับความรักครั้งนี้นะคะ คุณเริ่มรู้สึกว่าคุณอาจจะต้องหาทางออกด้วยตัวคุณเองหรือเปล่า ไม่ใช่มานั่งรอเขาอยู่แบบนี้นะคะ เหมือนชาวมังกรเองคุณพยายามที่จะ เอ่อ หาโอกาสใหม่ๆนะคะ หาทางเลือกใหม่ๆให้กับตัวเอง เพราะคุณรู้สึกว่า The Fool อะมันคงจะดีกว่า ถ้าเหมือนกับว่า คุณไม่ต้องรอความหวังลมๆแล้งๆจากเขานะคะ แต่ว่าสองดาบคุณก็ยังรู้สึก confuse จริงๆ สับสนจริงๆนะคะ ว่าคุณจะเอายังไงดี พอจะไปจากเขาจริง คุณก็รู้สึกเหมือนกับเสียดาย เสียเวลาที่คบกันมานาน นะคะ มีไพ่ของอัศวินถ้วย แต่มันเขาพยายามที่จะเอาใจคุณมากขึ้นจริงๆนะคะ หรือพยายามที่จะกลับมาให้คำสัญญาอะไรบางอย่างกับคุณ ว้าว สองถ้วย โอ้ เหมือนกับเขา เขากลัวว่าคุณจะ จากเขาไปหรือเปล่านะคะ สองถ้วยเขากลับมาพร้อมที่จะทำคำสัญญาอะไรบางอย่างให้เป็นจริงนะคะ สำหรับคำสัญญาระหว่างคุณกับเขา Judgment แล้วก็เก้าถ้วยค่ะ โอ้ หกถ้วยนะคะ โอ้ ความรักระหว่างคุณกับเขาอาจจะเป็นความรักต่างวัย ต่างถิ่นแดนไกล ต่างชาติ ต่างภาษากันได้นะคะ ถึงได้อาจจะมีความแตกต่างกันค่อนข้างมากนะคะ แต่ว่าไพ่จบออกมาดีนะคะ เหมือนกับสุดท้ายบทพิสูจน์ความรักของคุณกับเขาเนี่ย มันได้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาแล้วนะคะ กลับมาถึงช่วงเวลาที่ความรักเนี่ยมันจะได้ไปต่อกันจริงๆแล้ว มันเดินหน้าต่อกันจริงๆแล้วนะคะ เนี่ยสองถ้วย Judgment นะคะ มีข่าวดีอะไรบางอย่าง มีปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างที่เข้ามาที่ทำให้ ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปด้วยกันได้นะคะ พบทางเลือกพบทางออกอะไรหลายๆอย่างที่จะทำให้ความรักของคุณกับคนรักเนี่ยกลับมาหกถ้วยมีความหวานต่อกันนะคะ กลับมามีความเข้าอกเข้าใจ กลับมามีความโรแมนติกนะคะ เหมือนตอนจีบกันใหม่ๆนะคะ เอ่อ เหมือนกับตัวเขาเองเนี่ย The Fool นะคะ อาจจะพบกับทางออกของปัญหาอะไรบางอย่าง หรือว่าถ้าเกิดก่อนหน้านี้ มันมีเหตุที่ทำให้ต้องกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน มันเหมือนกับเขาเคลียร์ปัญหาตรงนั้นได้นะคะ หรือเขาเคลียร์สถานะของเขาได้แล้วทำให้ เอ่อ เขากลับมาจริงจังนะคะ กับคุณคนเดียวนะคะ ชาวมังกรนะคะ สองถ้วยพลังงานตรงนี้ อืม เขาขาดคุณไม่ได้นะ เพราะว่าคุณคือคนที่มาเติมเต็มความสุขให้กับชีวิตเขานะคะ คุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เขาคนเนี้ยตามหามานานแล้วทุกอย่างเนี่ยมันมาอยู่ที่ชาวมังกรนะคะ เพราะนั้นมังกรคุณอาจจะเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณของกันและกันกับเขาก็ได้นะคะ คุณก็เลยไม่สามารถตัดใจจากเขาได้สักทีหนึ่งนะคะ ได้แต่เหมือนกับว่าอดทนแล้วก็รอคอยนะคะ แล้วในปี หกแปด นี้น่าจะมีข่าวดีเข้ามาแล้ว <laughs> นะคะ หรืออาจจะได้สมหวังในความรัก อาจจะได้มั่นหมายแต่งงานนะคะ หรืออาจจะได้เหมือนกับ จบกับปัญหาอะไรบางอย่างที่มันทำให้ชีวิตคู่ของคุณกับคนรักเนี่ยมัน toxic อยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ เทวดามา มาประกาศข่าวดีแล้ว <laughs> นะคะ ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้นะคะ วิบากกรรมอะไรบางอย่างนะคะ หรือปัญหาอาจจะเกี่ยวข้องกับ ปัญหาเศรษฐกิจในครอบครัวหรืออะไรบางอย่างนะคะ จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ คุณสองคนสุดท้ายก็จะจับมือสู้กันนะคะ จนทำให้ความรักของคุณเนี่ยกลับมาแฮปปี้มีความสุขได้นะคะ หกถ้วยว้าวเลยนะคะ เดี๋ยวขอดูพลังงานความรักของเขาบ้างว่าเขาคิดแล้วก็รู้สึกอะไรยังไงกับชาวมังกรนะคะ มีไพ่ของแปดไม้เท้าค่ะ Hermit ค่ะ ไพ่ฤาษี สามไม้เท้าค่ะ ราชาดาบนะคะ เป็นชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลก็ได้ค่ะ Hermit ชาวลัคนาราศีกันได้ Temperance นะคะ ชาวลัคนาราศีธนูได้ค่ะ สามดาบ <laughs> ทำไมมีพลังรักซ้อนหรือปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามาจริงๆ โอ้ สองถ้วยค่ะ Lovers นะ ว้าว พลังงานตรงนี้นะ อาจารย์ว่าเขา ถ้าเกิดก่อนหน้านี้เขาไม่ชัดเจน ตอนนี้เขาจะชัดเจนกับคุณมากๆนะคะ เพราะไพ่ความรักที่ดีเนี่ยขึ้นมาถึงสองใบติดกันนะคะ สองถ้วยแล้วก็ Lovers นะคะ ตัวเขาเองเนี่ยเขาพยายามมากๆที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แต่เขาอาจจะติดกับปัญหาอะไรบางอย่าง เช่น สามดาบนะคะ อาจจะมีมือที่สามเป็นพ่อแม่เขาไม่ยอมรับชาวมังกรหรือเปล่านะคะ หรือเขายังติดค้างอยู่ในความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่ต้องเคลียร์นะคะ แล้วในที่สุด Temperance เขาเคลียร์ได้เขาเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แสนดีสำหรับเขามากๆนะคะ ชาวมังกรสามไม้เท้า เขาวางเป้าหมายเขาวางอนาคตไว้ว่าจะไปด้วยกันกับคุณนะคะ สองถ้วยที่มีสามไม้เท้าอยู่เหนือสองถ้วยนะคะ เป็นพลังงานที่ดีนะคะ อืม ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้สามดาบก็อาจจะมีใครที่พัวพันหรือคุณหลายคุยหลายคนนะคะ สุดท้ายเขาเลือกคุณนะคะ เพราะว่าบทพิสูจน์ความรักของเขากับคุณเนี่ย คุณคือคนที่เติมเต็มความสุขที่ดีให้กับเขาได้จริงๆนะคะ แล้วก็ คุณคือคนที่ทำให้เขารักเขาหัวเราะได้เขายิ้มได้นะคะ มันมีความสุขมันแฮปปี้มันพร้อมที่จะอยู่ไปด้วยกันนะคะ สองถ้วยแล้วก็ lovers นะคะ เพราะนั้นสุดท้ายอาจารย์ว่าคุณพิชิตใจเขาได้นะคะ ปัญหาอุปสรรคอะไรหลายๆอย่างเนี่ย มันก็จะค่อยๆคลี่คลายลงมานะคะ เพราะว่าความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันนำทางนะคะ มันแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆ ลงได้ทีละเปาะทีละเปาะนะคะ ชาวมังกร โอเคเลยนะคะ เจ้าของหัวใจตัวจริงนะคะ คือชาวมังกรนะ <laughs> มาดูฝั่งของมังกรบ้างนะคะว่ามังกรคิดรู้สึกอะไรยังไง สี่ดาบรอจริงๆ <laughs> คุณก็รอเขาหรือเป็นรักทางไกลนะ รอให้เขามารับไปอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศหรือเปล่านะคะ อดทนรอคอยมากๆ สิบดาบนะคะ รอจนกว่าปัญหาทุกอย่างจะแก้ได้นะคะ มีไพ่ของเก้าเหรียญ หรือรอเขาเคลียร์หนี้เคลียร์สินเคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่างที่พัวพันอยู่หรือคดีความหรืออะไรบางอย่างหรือเปล่า ราชาไม้เท้าค่ะ เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ค่ะ สี่ไม้เท้า แล้วก็มีไพ่ของหกดาบค่ะ สองเหรียญ หกดาบเป็นรักทางไกลได้เลยนะคะ ว้าว Judgment ค่ะ โอ้โห โอ้ยมังกรคุณอดทนมามากนะ บางคนรอมาไม่ต่ำกว่าสี่ปีก็ได้นะคะ สำหรับความรักครั้งนี้นะคะ เหมือนคุณก็ รู้ดีนะคะ ว่ามันมีปัญหายาก มันเป็นอะไรที่คุณต้องอดทน ถ้าคุณรักเขาจริงๆนะคะ แล้วคุณก็เหมือนกับ ไม่สามารถที่จะไปคบไปคุยกับใครได้เนี่ย ใจมันรอที่เขาคนเดียวอะนะคะ รอแบบนิ่งๆ รอแบบ คือเหมือนกับรู้ดีว่าเราอาจจะรักใครคนอื่นไม่ได้แล้ว ต้องรอแต่เขานะคะ ให้เขาเคลียร์ปัญหา ให้เขาเคลียร์อุปสรรคอะไรบางอย่าง แล้วสุดท้ายนะคะ เขาเคลียร์ได้จริงๆนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ เขาพร้อมที่จะมาเริ่มต้นใหม่ พร้อมที่จะมามั่นหมายแต่งงานกับคุณแล้วก็ได้นะคะ หกระ หกดาบ ความรักจากแดนไกลนะคะ เขาจะนำความรักที่ดีมาให้กับคุณนะคะ เหมือนกับความหวังที่มันหลุดลอยไปนะ สองเหรียญมันวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้มันวนกลับมาให้คุณใจฟูมากๆนะคะ เพราะว่า judgment จบแล้วนะคะ ความรักที่อาจจะเหมือนกับ เป็นความฝันลมๆแล้งๆของชาวมังกรนะคะ เพราะว่ามันกำลังจะเป็นจริงแล้วนะคะ มันผ่านการพิสูจน์ ผ่านการทดสอบความรักมาแบบเหนื่อยยากมากๆนะคะ แล้วท้ายที่สุดนะคะ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นใจในเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ นะนำชัยให้พรทำให้คุณกับเขาเนี่ยจะได้มาลงเอยกันแล้วนะคะ judgment นะคะ โอ้ พลังงานดีมากนะคะ ยังไงก็ส่งกำลังใจไปให้กับชาวมังกรทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้มีความรักที่สวยงามนะคะ ขอให้อุปสรรคทุกอย่างผ่านพ้นไปได้โดยเร็วนะคะ ชาวมังกร แล้วอย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Super Thanks และเขียนคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ เราพบกันใหม่คลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ